เปลี่ยนเจ้าหมาให้เป็นแมวนะคะ เราก็เข้าไปที่ layer หมาแล้วก็ลาก layer เส้นออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ กดแช่จนกว่ามันจะ pop up ขึ้นมาแล้วก็ลากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ตัว S นะคะ ไปวงล้อมรอบหน้าเขาเนาะ แล้วก็วงล้อมรอบที่เราจะไม่เอาอะแล้วก็ใช้ลูกศรลากมันออกไปที่หางก็เช่นเดียวกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ duplicate มันขึ้นมาเก็บโครงไว้ไง ครั้งหน้าเราจะได้ไม่ต้องลบ วาดเข้าไปเลยค่ะ เป็นวาดหน้าแมวเนาะ ตากับจมูกก็กองกองใกล้ๆกันหน่อย เติมหนวดให้มันนิดนึง เติมหางม้วนๆหน่อยนะคะ นี่ก็จะได้แมวแล้ว ทั้งๆที่มันเป็นโครงเดิม ลบหูนิดนึง กด reference เปิด layer ใหม่วางไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ลากสีมาลงแมวเทา
เป็นแมว
เหมือนแมวเซเลอร์มูน ใครรู้จักเซเลอร์มูน
ถ้ามีพระจันทร์ตรงหน้าผากนี่คือใช่เลยนะ
ไม่ต้องบอกเลยว่ารุ่นไหน เซ็ตบัตร สิบเอ็ด บาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สนใจทักเลย
เปิด layer ใหม่ขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราก็ทำเหมือนกับหมาเลย ก็คือ soft light แล้วก็ใช้สีขาวนะ เป็นเต่งๆ แลบลิ้นนิดนึง เอ้ย น่ารัก แล้วก็เติมหูค่ะ ครั้งนี้จะไม่ลืม เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ layer เส้น เอา layer เส้นออก น่ารักไปอีกทุกคน กด Alpha Lock ที่ layer เส้น ทำให้ตาจมูกปากมันชัดขึ้นอีกหน่อยค่ะ
ขอเปลี่ยนสีหนวดอีกนิดนึง
น่ารักใช่ไหมล่ะ